ไปกันต่อ
ทำไมมัน easy จังวะความน่ากลัวอยู่ที่ใดสมกับเป็นเกม
นั่นนะ
Roblox นะเด็กๆเล่น
เขียวฟ้าก็เขียวเหลือฟ้าก็เขียว
เขียวป๊อกมองไม่เห็นนะเดี๋ยวป๊อกลมไม่เอาฟ้าก็ได้ฝากหาเขียวหน่อย
พี่ก็พี่ก็
อย่าหายใจเพื่อนอย่าหายใจ
อันนี้คือ chapter ที่ 2 ของ
ปาปาปา
Ophelia นะครับ
แต่อะไร มีใครอยู่
บอกว่าอยู่ด้านหลังม
บีหายเยอะ
ไม่หันไม่หันแน่
ันจะ กูหันกูดื้อแล้วกูหันกลับมาคือเพื่อนวิ่งคืออะไร
ๆ
ไอ้ผีไม่น่ากลัวหรอกที่น่ากลัวคือหันกลับมาแล้วเพื่อนวิ่งเนี่ย
เออ
หา ท่อให้ครบสีว่าอย่างนั้นอ่ะอ๋อต้องหาวาล์วมาใส่ให้ครบ
ครบแล้วไม่ใช่เหรอ 1 2 3 4 5 6 6วาว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอเคหกวาล์ว
ไหนวาวใส่ตรงไหนใส่ตรงนี้เหรอ
ว้าวว้าว
ใช่ใช่ใช่
อ๋อวาวนี่เป็นสีใช่ไหมแต่พี่ได้ยินเสียงอะไรแฉะๆอยู่ข้างหน้า
แมนแมนแมน นี่ไงนี่ไงวาล์วเหลืองวาล์วส้มวาล์วฟ้าครบหมดเลยเอ้ยมีสีอะไรบ้าง
มีใครอาบน้ำอยู่หรือเปล่าเอาไปทุกสีนั่นแหละ
มันมีผิดสีด้วยนะไม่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 มันมีเขียวม่วง
เขียวม่วงแดงเหลือง
เขียวม่วงแดงเหลืองขาวอ่ะแดง
แดงอยู่ข้างหน้า
ม่วงแดง
อะไรอ่ะ
ไม่รู้มันอึกอึกอ่ะมันอึกอึกผมวิ่งก่อนผมไม่รู้
อาเทมมา
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
อาเทมมาเร็ว
มันอึกอึกผมวิ่งก่อน
แขนยาวเฟื้อยเลย
อาเทมมาเร็ว
แดงแดงใส่แดงโอเคมันจะมีรูให้แอบ
Behind you
เขียวม่วงแดงเหลืองขาวแดงเขียวม่วงแดง
อันนี้นะเป็นม่วงไหม
ไหน
อันนี้นะเป็นม่วงหรือเปล่า
น้ำเงิน
อันนี้มันขาวแดงนี่แดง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 
ลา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 
เหลืองได้ยังเหลืองได้ยัง
แดงแดงอีกหนึ่งแดงเหลืองได้แล้วเหลืองได้แล้ว
บอกกันไปเองบอกกันไปเอง
เขียวม่วงแดงเหลือง
มันคือไอตัวเมื่อกี้แต่เป็นเวอร์ชันไหล
ไอเทมไม่เป็นไรหรอกเพื่อน
โอ้โห มันเป็นตัวที่แบบว่าตัวที่แบบว่าตัวที่แบบว่าแบบ
ปึ๊บ
เมียเรียกกลับบ้านแล้วไม่ยอมกลับอะป๊อกมันไหล
เรียบร้อยหมุนได้ไหม มันไหล ตัวจะบอกอันนี้ทันเอ้าได้มาแต่เฉยๆมันไม่ทำงานนะเพี้ยนขาดขาวม่วงเขียว
เอามันต้องหมุนด้วยเหรอ ขาวม่วงเขียวนะขาวม่วงเขียว
เดี๋ยวป๊อกออกขวาเอง
มันอยู่กับผมมันอยู่กับผมไม่มันอยู่กับผมมันอยู่กับผม
อยู่กับผมอะไรว่าเห็นไล่ไอเทมอยู่เลย
โอ้มันมีมันเอาไอ้ยี่มันเข้าท่อนะ
ฮะมันมาเข้าทองเล็กๆได้เหรอเฮ้ย
ไหนบอกอยู่กับผมไง
แล้วจะไม่แอบในท่อทำไมครับนี่
แล้วมาแล้ว
มองยุพี่มองยุพี่เขียวยุพูน
แล้วมันถือได้กี่อันเนี่ย
มองยุพี่เขียวยุพูนปลานเปลี่ยนสีเปลี่ยนสี
โอเค
มันมีมากกว่าหนึ่งพี่มันมีมากกว่า
ไป
ไป
หนึ่งแล้วมันมุดท่อได้ด้วยพี่ท่อได้
มีมากกว่าหนึ่งแล้วเสียงมันอยู่ตรงนี้เสียงมันอยู่ตรงนี้เ
ยังปลอดโปร่งอยู่ใช่ไหม
มากกว่า
ยังปลอดโปร่ง
สียงมัน
หนึ่งมันมุดท่อ
อยู่ใช่ไหม
อยู่ตรงนี้กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
ได้
เนี่ยแต่ว่ามันตามเราไม่ทัน
มันมีมากกว่าหนึ่งมันมุดท่อ
โอเค
หรอกโอ้
ได้
โอเคเอาใส่
โหระดับพวกเราละ
ก็ไปหมุ
ใส่ละหมุนใส่ละหมุนใส่หมุน
น
ขาดเขียวไอ้มาไปเอาเพื่อน
นี่เราใส่มาสี่อันเลยนะน้องป๊อกเนาะคนละสี่อันเลยนะเนี่ย
ที่
โอเค
ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่โอ้โหเอ้ย
ง่ายง่ายง่ายๆ
จริง
อย่าลืมปิดประตูด้วย
อ้าว
ปิดไงอ่ะ
อาจจะบอกเราแล้วก็ cutscene ตัดนะ มี3แล้วก็มีทางนั้นน่ะมีให้หมุนอ่ะ
บางทีฉันควรจะเลิกเล่นมุกแนะนำตัวเองได้แล้วไม่รู้สิมันตลกดีอ่ะมันว่างั้น
อืม
อ๋อนี่ไงสีฟ้าคือ3นี่ไงเราต้องไปหาสีอื่น
หนักมากเลย อัน นั้นไม่ท่อเขียวนะตรงนั้นไม่ท่อเขียว
ท่อเขียวเราก็ต้องไปหาสัญลักษณ์ด้วยใช่ไหม
เดี๋ยว ใช่ใช่ใช
เอ อ่มีเลขหนึ่งสีแดง
เลข1สีแดงนะโอเค
หนึ่งแดง หนึ่งแดงหนึ่งแดง
ไม่หาท่อแดงอะรอด้วยมาร์ค
ตรงนี้มีท่อเหลืองด้วย
อ่ะเหลืองหนึ่งเหลืองหนึ่งหนึ่งเหลืองหนึ่งเหลือง
โอเคหมุนเลยป๊อก
หนึ่งเหลือง
สีเขียวสีเขียวพี่ก้องสีเขียว
สีเขียวนะ
หนึ่งหนึ่งมันเหลืองอยู่แล้วอ่ะ
อ่างั้นก็ไม่ต้องหมุนเลย
อ๋อ
เอ้ยผมเห็นแดงผมเห็นแดงอยู่ผมเห็นแดงอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋
โอเค
อ
แดงแดงก็หนึ่งแดงก็หนึ่ง
เอ้าประตูเปิด
หมด
ประตูเปิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วเหรอ
เปิด
ไปด้วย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 ไปว่าหมุนครบแล้ว
แดงหนึ่งใช่ไหมโอเค
ประตูทางไหนประตูทางไหนก่อน
แดงหนึ่งแดงหนึ่งแดงหนึ่ง
ตรงนี้ผมวิ่งมาตรงนี้ผมวิ่งมาเลย
ไม่รู้กำลังไปได้เหมือนกันครับกำลังไปครับ
อูอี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 นี่นี่นี่
ไป
ทางนี้ป๊อกทางนี้ป๊อกมาแล้วมา
มาแล้ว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 
นี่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 
แล้ว
มาแล้ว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 ไปกันต่อ
ทำไมมัน easy จังวะความน่ากลัวอยู่
นี่
อืม
ที่ใดสมกับเป็นเกม
นั่นนะ
Roblox นะเด็กๆเล่น เขาเป็นไรวะมา
เออประตูเปิด
อ๋อตัวนี้เปิด
ไปรีบรีบรีบไปช่วยเขาป่ะเผื่อเขายังรอดอยู่
ใช่เขาน่าจะโอดโอยอาจจะหน่มหนาอยู่ก็ได้เมื่อกี้นี้ใช่
เออ
มีใครอยู่ไหมครับซ้ายขวาโอเคทางออกแล้ว
เฮ้ยทางออกทางออก
ไปแล้ว อุ้ย อุ้ย
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้ไหมที
ต้องวิ่งไหม
่
ว่าน่าจะนะแม็ก
ต้องวิ่งไหม
ถ้าฉากแบบนี้น่าจะ
นะ
โอ้โห
เอ้า
โอ้โห
แล้วมันหันทางนั้นได้ด้วยโอ้
เรา
มีทางด้วย
โห
มันกลับหน้าได้ด้วยแหละ
เฮ้ยเฮ้ยกู
ไปเร็ว
ก็พื้นแล้ว
ไปเร็ว
กูมองพื้นแล้วเพื่อนบังไว้บังไว้ไม่บังใช่ไหมยังไม่บังใช่ไหม
ไปเร็ว ขวานะ ขวาแล้วขึ้น
ขวาโอเคเดี๋ยวบอกทางให้ที่ขวาที่ขวาลายกลางลายกลางลายกลางซ้ายซ้ายซ้าย
ขึ้น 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 ขึ้นแล้วกลางซ้ายซ้าย
อืมอืมซ้าย
ซ้ายกลาง กลาง
ซ้ายซ้ายแล้ว
กลางแล้ว
ซ้าย
ขวา
ขวาขวาขวา
ขวาขวา
ขวา
ขวาซ้ายขวา
ขวา
ขวาขวา
ขวาซ้ายซ้ายลงลง
โอเคทางออก
ขวาแล้ว
ลงลง
ทางออกข้างหน้าข้างหน้าทางออก
ไงต่อขวาแล้วก็ตรงตรงอุ้ย
ข้างหน้าทางออก
โอเคโอ้ย
ตรงทางออกอีกแน่ๆมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วเปิดเร็วๆดิเปิดเร็วๆ
ง่ายอยู่ง่ายอยู่ ตบปุ่ม เออ
มึงเปิดดิเปิดเปิด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย หาย
ไฟดูดอุ้ยไฟดูด
เอา จากจะหนีมันเรา คิวมันซะงั้นนะ
ชนะเฉยเลย โอ้นี่คือทางที่เราออกมานะครับทุกคนครับ
อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้เหมือนแบบว่าเราอยู่กันคนละ world เหรอ
ให้เราโดนจับขังหรือเปล่าข้างในอันนี้เรากำลังออกมาจากถ้ำที่แบบเหมือนห้องทดลองอะไรสักอย่าง
อ๋อ
แล้วไอ้ตัวผู้หญิงตัว
ทำไมหิมะตกแล้ว
เฮ้ย
ก่อนอันนี้ไปไหนแล้ววะ
นั่นเนี่ยมันไปไหนแล้ว
ตอนนั้นมันเป็นผีเปล่า
อะไรก็ไม่รู้
อุ้ย
จริงเหรอ
อะไรวะเนี่ยปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันเรารอดแล้ว
อยากคุยจริงเหรอ
ขอความช่วยเหลือแล้วปั๊มหมอ
ไอ้โหไอ้โหลอยาก
ต้องหา มีดโกนไอ้ไม่ใช่มีดโกนอา คัตเตอร์คัตเตอร์
ไอเมคัตเตอร์
อ๋อมาเปิดกล่อง คัตเตอร์มาเปิดกล่องเพื่อที่จะเอาอะไรในกล่อง
ในนี้หรือเปล่า
อืมไว้ไม่มีอะไรไม่อะไรขออุบก่อนขออุบไปก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เต็มเลยอ่ะ อุ้ย
ผมเจอวิทยุล่ะ
อุ้ยขออูไปก่อนขออูไปก่อนไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไม่เป็นไร <laughs> กูจะงานกระเจียเพื่อน
นี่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 ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้นี่
อะไรงานกระเจียอยู่
นี่ไงอ่ะกุญแจว่ะ
ขากลับจะเอาให้คุ้ม
นี่ไงกุญแจเปิดตรงนี้
โอ้โห เหมือนมาเตรียมมาพร้อมอ่ะถ้าพร้อมขนาดนี้ก็เสียบคาไว้เลยก็ได้นะ
<laughs> มันเอาไว้แอบโจรหรือว่าแอบอะไรวะเนี่ยอุ้ยได้แฉลงแล้ว
แฉลง
ตีได้ไหมโหตีไม่ได้วะ
นี่ไงเอาไปตีนี่ไงเอาไปตีกล่องเพื่อที่จะหากุญแจนี้หรือเปล่า เนี่ย หากุญแจนี้ ใช่พี่คิดว่าอย่างนั้น
ใช่เหรอแต่กล่องมันน่าจะคัตเตอร์นะ
ไปตีกล่องด้านนอกไง อาจจะใช้แฉลงก็ได้ไง
แฉลงน่าจะไปฟาดรถปะฟาด
พลาด
ไม่
กระจกรถ
รถได้เหรอ
ตรงนี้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 
ตรงไหนตรงไหน
ตรงไหนตรงไหน
งั้นไม้เหรอโถเอ้ยไม่ขอขุด
โอ้นี่ไง โถเอ้ย
เอ้า
เอาแฉลงหายอุ้ย
มา
กูไม่เห็นเลยเมื่อกี้นี่ไอ้ <laughs> ป๊อกบังเอาใหม่เอาใหม่ตกใจไหม3 2 1
อ่ะ 3 2 1
อุ้ย
เมื่อกี้กูแบบ กลับไปเพื่อเวน
ยังยิง
ไปปลอดภัยปลอดภัย
เพื่อนกูเอง
ปลอดภัยเพื่อนปลอดภัย
เพื่อน
ปลอดภัยปลอดภัย
อะไร
<laughs> มึง
นี่ไง
อะกุญแจ
ไม่เกรงใจเคียวเลยนะเอาจริง
<laughs> ถ้าเรามีอาวุธเราจะกลัวทำไม
เออแน่จริงก็มาดิโถ่เอ้ยกุญแจห้องนู้นโอเคเปิดประตู
จะเจอไหม
เฮ้ยมืดตึ๊บเลยอ่ะ
ตอนนี้จะเจอไหม
ก็
เฮ้ยเจออะไรอ่ะ
กล้องมาหยิบพี่ก้องมาหยิบพี่ก้องมาหยิบพี่ก้องมาหยิบ พี่ก้องมาหยิบกุญแจแล้วนั่นนะกุญแจกุญแจกุญแจ
ทำไมต้องเป็นกูอ่ะ
เร็วเร็วหยิบกุญแจเร็ว
ปังจบไหมปังจบไหม
อันนี้น่าจะแค่ตุ๊กตาอันนี้น่าจะแค่ตุ๊กตาพี่
เอามาเอามาเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
ปังจบไหมยืนกับนั่งนะยืนกับนั่งนะ
เป่ายิงฉุบ 1 2 3
หนึ่งสองสาม โอเคป๊อก
เอ้
โอเคป๊อกไป
ไป
ย
อุ้ย
เฮ้ยปลอดภัยปลอดภัย
เออตุ๊กตาบอก
ปลอดภัยนะ
แล้วโถเอ
แล้ว
โอ้
้ย
ยเราก็นึกว่าตัวอะไร
ทำเป็นกลัวกัน
แน่จริงก็จำกูดีจำกูดี
เออ
เปิดห้องนี้
ผีกากกากแพ้หรอ
เดี๋ยวบล็อกอยู่หลังให้เดี๋ยวบล็อกอยู่หลังให้จะไม่บังจะไม่บัง
นี่ไงคัตเตอร์ได้แล้ว
แล้วเหรออุ้ย
กว่าจะได้คัดเฮ้ยแล้วปอไปกดตนปุ่ม
อุ้ย
ปุ๊บ
ชิปแล้วเพื่อน
แล้วมันขังเราไหมเนี่ย
อ๋อแค่เปิดกระปู ไม่เรากดปุ่มเปิดตู
อุ้ย มีหันมาดูด้วยนะ เสียงอะไรวะเนี่ย
อุยอา
มีเสียงอูอี
อุยอา
เอียเอียโอ
อา
จ้า
อุ
อี
เอ
ยอาอุยอา
อีอา
ยัง ไม่มา
ซ่อมรถซ่อมรถซ่อมรถโอเค
อูอีอาอูอีอา
คิดเหมือนพี่ไหมว่ามันจะลุกมา
เราได้คัดตูแล้ว
ว้าย
นั่นไง
หายไปจริงด้วย
Look at
ลุก
เราต้องซ่อมรถเราต้องซ่อมรถ
me ใช่เลย
อ๋อหาอะไรเหรอ
เออ ก่อนเลย
โอ้ยกูรำคาญเลยปอกมาก
โอเค โอ้โห้
โอ้ ยโอ ยโอ้ยตายสองตายสอง
ไอ้เหี้ย
ไม่เห็นกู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 มันไม่เห็นกูมันไม่เห็นกูหรอก
เอา ไอ้แม่งพุ่งมาไวมาก
เอา สองคนเหรอ
แม่งพุ่งมาไวมาก
มันมา มันมา มาไหม
ไก่ปูไก่ปูไก่ปู
ไม่มาแล้วแอบยังไงอ่ะ
มันเร็วมากเลยอะ
ปกวิ่งใส่เพื่อนแล้วนะ
มันไม่เข้ามาใช่ไหม ไม่เข้ามาก็เฮ่แล้วปิดประตูปิดประตูปิดประตู ปิดประตู
โอเคผมได้แบตผมได้แบตผมได้แบต
เดี๋ยว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
ซ่อมยัง
ผมได้แบต
แล้ว
ซ่อมยังซ่อมยัง
วิ่งพี่ป๊อกแม่งเลยตกใจ
กิ๊ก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 
ซ่อมยัง
โอเคงั้นหัวแบตหัวแบต
มาอย่าออกนะอย่าออกนะมินิมาร์ทมาอย่าออกนะมินิมาร์ท
มันอยู่ตรงรถมันอยู่ตรงรถมันอยู่ตรงรถเดี๋ยวดูให้มันอยู่ตรงรถ
เอ้าเมื่อกี้ปอกก็เจอนะมินิมาร์ทตัวหนึ่ง
ตัวเดียวกัน
อะ
มันไอ้นี่อยู่ตัวเดียวกันป๊อก
มันเพิ่งเดินมามันเพิ่งเดินมา
มันย่อได้ย่อย่อย่ออย่าย่ออย่ายุกอย่ายุกอย่ายุก
เอา
อย่ายุกนะอย่ายุกนะย่อๆนะอย่ายุกนะ
ย่อย่ออย่ายุกอย่ายุก
โอเคปอก
ย่อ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 
ย่อปอกย่อปอกมายกปอกมายก เหลือน้ำสองใส่ ไหนไหนไหนบอกย่อรอดวะกล้องกูได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ด้วยล่ะ
ได้ยินเสียงซึมอ่ะ
เหลือน้ำสองสายฟ้าสอง
ป๊อกโคบหน่อยโคบหน่อย
ปะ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 เออ
ย่ออย่ายุกย่ออย่ายุกย่อย่ออย่ายุกอย่ายุก
กูว่าไม่เหี่ยวกูว่าไม่เหี่ยว
เทมไป
ย่อย่ออย่ายุกย่ออย่ายุกอย่ายุกอย่าย่อ
ไปเทมไปไปเทมไป
ป๊อกรอหน่อย
อย่าโยอย่ายุก
ป๊อก
รอไม่ได้รอไม่ได้
ไอ้บ้า
ไอ้มาคนเดียวเลยไอ้มาร์คลงสองแล้วมาร์ค
ไม่เห็นอยู่หรอก
เรืออะไรอะเรืออะไรอะ
ไม่เห็นกูหรอกเหลือน้ำเหลือน้ำกับสายฟ้า
น้ำสองสายฟ้าสอง
ไม่เห็นกูหรอกไม่เห็นกูหรอกไม่เห็นกูหรอกมึงไม่เห็นกูหรอกไม่เห็นกูหรอก
เราให้ได้ไหมโอ้แม่โอ้
ไม่เห็นกูหรอกไม่เห็น
โอเคผมได้สายฟ้าผมได้สายฟ้าผมได้แบตผมได้แบตออกหลังร้านดีกว่า
เดี๋ยวไป
ไม่
วงกล้องเปล่าวงกล้องเปล่า
เห็น ไปนี้มันก็ไปสักทีนี้
เราได้ของเปล่าอ่ะมันไปทางอื่นได้ไหมอ่ะ
มันไม่ไปอ่ะ
เหลือน้ำหนึ่งฟ้าหนึ่งน้ำหนึ่งฟ้าหนึ่งน้ำหนึ่งฟ้าหนึ่ง
ไปหาทางอื่นแล้วกันนะ
น้ำหนึ่งฟ้าหนึ่ง
น้ำได้น้ำได้น้ำ
ผมได้ฟ้าผมได้ฟ้าโอเคครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ไอ้ปอกฟ้าปอกฟ้าไป
แต่มันน่ะอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอยู่หน้าร้าน
ออก แรก
มันอยู่ร้าน market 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 market
ใส่แล้วใส่แล้วอ่ะสายฟ้าอ่ะสายฟ้าเร็วเร็ว go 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 go
โอเคใส่ออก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 
มารับหน่อยมารับหน่อย
go
อุ้ย ไม่มีใครมารับปอกเลย
อะ
อ๋อแต่มาด้วยกันอ๋อปลอดภัย
ตรงไหนวะเนี่ย
ฮะ
แต่ตอนรีตอนขับรถมันขับมายังไงว่าทำไมมา
reception เอา
กูมายังไงเนี่ย
อยู่ตรงนี้
เรามาโผล่ที่ไหน reception โรงพยาบาลเหรอ
โรงพยาบาลหรือว่า
เออจิตเวช
โรงแรม
มีอะไรด้วยอ่ะ
มีตุ่มด้วยอ่ะ กดแล้วนะโอเค แค่นี้ โอ้ควรลุ้นตั้งนาน
อ๋อประตูนู้นเปิดประตูนู้นเปิดประตูนู้นเปิด
นึกว่าจะแบบมี cutscene อะไรอย่างเงี้ยโถ่เฮ้ย
เปิดประตูน่าตกใจดี ผมว่ามันต้องมีตัวอะไรวิ่งผ่านใน3 2 เน่อย่างกับเซตฉากไว้
2 1 nice นี่เล่นเราเล่นเกมผีจนแบบว่าเรารู้ทุกอย่างแล้วเหรอไงอย่างนี้เราก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วดิโถ่เอ้ย
อ๋อเราอยู่สถานีตำรวจเหรอ
Don't move บอกว่า don't move อ่ะ
ผมว่ามันตรวจจับ
ใช่ไหมมาร์คมันไม่ได้มันตรวจจับเสียงตรวจจับเสียงต้องสับเบรกเกอร์7 อัน คันโยกคันโยก
ผมได้คีย์การ์ดแดง
ตัวอะไรวะอุ้ย มันวิ่งชนเราจะเป็นไรไหมอ่ะ
เป็นปะเป็นปะไม่เป็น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 มึงไม่ไปไหนเลยเหรอวะ
ข่าวมาก <laughs> มันไม่ไปไหนไอ้มาร์ค มันบั๊กปะเนี่ย
พี่ลองย่อแล้วเดินพี่ลองย่อแล้วเดิน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
คีย์การ์ดเอาไปใช้เปิดห้อง
โอ้
ฟ้าอยู่บนฟ้าอยู่บนชั้นสองมาขึ้นมา
ไฟอยู่ข้างบนต้องไปเปิดห้องด้านบนต้องไปเปิดห้องด้านบนแล้วก็น่าจะมีคันโยกให้สับอ่ะห้องสีแดงนี่น่าจะเป็นทางออก
อันนี้ต้องการการ์ดแดง
ไปไม่ได้นะ
ไป
ข้างหลังอะ
มิสุซึยูบึ้มหน้า50 บาท แฮ่
ไอเทมตรงนี้มีฟ้า
ยังไงจะหมดแล้วไหม พี่ก้องเอาฟ้ากับเขียวขึ้นมาฟ้ากับเขียวฟ้ากับเขียวเหลือฟ้ากับเขียว
ห้ามฉุด
เขียวป๊อกมองไม่เห็นนะเดี๋ยวป๊อกลงไปเอาฟ้าก็ได้ฝั่งหางเขียวหน่อย
พี่ก้องพี่ก้อง พี่ก้องวิ่งอยู่พี่ก้อง
ไอเทม อย่าหายใจเพื่อนอย่าหายใจ ฮือไว้ฮือไว้ ฮือไว้เพื่อนฮือไว้
บ๊ายบาย เหลืองเหลืองนะกูได้เหลืองกูได้เหลือง
เดี๋ยวเอาเขียวขึ้นไปให้เดี๋ยวเอาเขียวไปให้
ขออนุญาตโอ๊
มันมาไอ้บ้าระวัง
น่าจะขาดแค่เขียวไอเทมป่ะนะ
แล้วมันอะไรมึงมาเฝ้าแต่กูเนี่ย
ไม่รู้ว่า
เขียวมาเขียวมาเขียวมา
คนอื่นเยอะแยะไม่ไปเฝ้ามาเฝ้ากูเนี่ย
ฟ้าด้วยฟ้าข้างบนก็ต้องมีฟ้าอยู่
เหลืออะไรเหลืออะไร
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเหลือ
น่าจะครบน่าจะครบ
เหลือง
ครบแล้วนะครบแล้วนะ
ครบไหม
สับสวิตช์สับสวิตช์ครบยัง
ครบไหม
โอเค
ครับโอเคครบละครบละ
นี่ไง
ประตูเปิดแล้ว
เดี๋ยวพูดละกูปาละ ไหนมันก็ไม่ได้ มายุ่งกับเรานี่
ใช่ถ้าเราไม่ใกล้มันไง ไปดิบัสไปดิ
ขอดูหน้าน้องจะจัดดิ
น้องแบบข่าวมาก
ขอดูหน่อย น้องแบบบุบเข้าไปเลยอ่ะหน้าน้องบุบเข้าไปเลยอ่ะ
ไม่ต้องหาอะไรอ่ะ
ใครทำน้องใครทำน้อง
มาปลดล็อกแล้วใช่ไหมมาปลดล็อกแล้วใช่ไหม
ใช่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 
โอเค
อืมนี่แต่ปอกจะไม่ไปไหน
ไปแล้วป๊อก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 กลับที่เดิมกลับที่เดิมป๊อก
ปอกต้องกลับทางเดิม
go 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 ทางออกอยู่ด้านหลังไปไปเราต้องตื่นเต้นดิเราต้องแบบ
Let's go Let's go
acting เพื่อคนด
เฮ้ยเฮ้ยตามมาแล้วตามมาแล้วมาตามมาแล้วมันตามมาแล้วใช่ใช่
ู มันตามเหรอมันตามเหรอ ไม่ตามดีกว่า
ไม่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 ตามไม่ตาม
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ
เราจะได้ตื่นเต้นไงจะได้ตื่นเต้น เออแมปมันบอกให้เราโดดตรงนี้
แคมป์
Project Nightmare
โคชินกิ แล้วสรุป
เราไม่ขับรถไปต่อพี่เราจะจอดไว้ทำไมวะ
นั่นสิทำไมเราไม่กลับบ้านวะ
ไหน มันบอกให้แวะตรงนี้ไงอะไร
อันนี้เหรอ
Campfire Nightmare
แล้วไอ้เด็กนักเรียนก่อนอันนี้มันไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้
อุ้ย อุ้ย
นายที่ทำอะไรไร้ประโยชน์จริงๆทำไมไม่ยอมแพ้สักทีล่ะ
นั่นดิ
เออ
โอเมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นเจ็บ
สนใจปะ
สนใจ
สนใจปะ
สุขอุราเมื่อเรามาพร้อมหน้ากัน
ทุเล่ทุเล่
เหมือนวันนี้มีสุขหมดเรื่องทุกข์รับความเล้าลาน เธอกับฉันนั้นมาเต้นรอบกองไฟไฟมันลุกมันมีความร้อนอันนี้ป่ะ
เออกับฉัน อันนี้ต้องงัดปะมัก อันนี้ไม่น่าจะได้นะ
โอเคต้องใช้โคบา
เหมือนต้องขุดแน่เลย
อาจจะต้องไปขุด
ขุดแฉ
นี่
ยังไงยังไง
ลงเหรอ
ปะมีปะ
ขอหนึ่งหลุมขอหนึ่งหลุม
นี่ขอหลุมนี้ขอหลุมนี้
ปึ๊บ
เออขุด
งั้นปะขอหลุมนี้ปะขอหลุมนี้
ขุดปะ
ไม่น่าจะมีอะไรพุ่งออกมาหรอกใช่ไหม
ขุดปะ
เพราะว่ามันไม่น่าใกล้ขนาดนี้หรอกบอก
มันไม่มีหรอก
ใช่
กันนั้นน่าจะไม่มีบอกน่าจะเปล่า
ขุดปะ
ไม่เห็นอะไรเลยออกได้อะไรอ่ะ
บอกไม่เกลือว่ะ
ผม
ได้
เกลือ
เกลือว่ะ
แฉลง
เกลือ
เอา
สาม
ก็
หลุมมัน
หลุม
ออกได้เลย
ไม่เกลือว่ะ
ทำไมกูเกลือทุกอย่างเลยวะวันนี้
เฮ้ย
ปอกได้แรงออก
<laughs>
เปิดประตูก็ไม่เคยถูกฮัลโหล
ได้แรง อย่างนี้
โอเคเราจะลงไปด้านล่างเลยครับทุกคนครับ
ไป let's go
สวัสดีครับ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 
โอ้โหห้องแคบอีกแล้ว
ที่นี่ที่ไหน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 โอ้โหเต็มจอไอ้ป๊อก iMac มากเลยมา จอ iMac อะดิจิตอล
<laughs>
4K อันนี้เราต้องดำน้ำเหรออุ้ยไม่ชอบเลย
ดำน้ำ
สมแล้วที่ชุดสวย
ไม่รู้
วิ่ง วิ่งก่อนแล้วกัน
ยัง
เอายังเหรอ
มีตัวอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเหรอหาอะไรเดี๋ยวอ่ะ
เฮ้ยดู
รหัสแกะ
โอ้กูเห็นแล้ว
อะไรอ่ะ
โอไฮโยอ่ะพวกมึงไม่เห็นเหรอ
เหลี่ยมแดงเหลี่ยมแดงเหลี่ยมแดง
นายเห็นเหมือนเราไม่มีหนึ่ง
เหมือนเนียนนะเหมือนเนียน แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
มันก็เนียนอยู่
เธอไม่รู้บ้างเลยแปะแปะ
เธอไม่รู้บ้างเลย
แอบส่งใจให้นิดนิด
เอ้ยไปแล้วไปแล้ว
นี่ ปั๊บ มาร์กน้องหายไปกับข้างกำแพงแล้วก็ใช้นิ้วชี้แบบกวักเรามามันนี่สี่อะไรเงี้ย
เต้ เต้ น้องแบบเต้อยู่อันนี้น้ำตาลสามเหลี่ยมนะ
สามเหลี่ยมฟ้า
น้ำตาลอะไรฟ้า
ว่ามันแปลกๆอ่ะป๊อกว่ามันแปลกๆอ่ะ ว่ามันแปลกๆละ
สามเหลี่ยมฟ้าสามเหลี่ยมเขียว
สามเหลี่ยมฟ้าสามเหลี่ยมฟ้า
เออโอเคสามเหลี่ยมฟ้าแล้วก็สี่เหลี่ยมแดง
สามเหลี่ยมเขียว
แล้วก็
อะไร
นี่
โอเคเอาได้แล้วเหรอทำไมได้เร็วจังอะ โอเค
เฮ้ย
มันทำไมมาดูไฮเทคจังอะห้องเนี้ย
ทำไมกำแพงมันสวยจังอ่ะ
แล้วมัน
ตรงนี้อ่ะ
เออ
มายังไงได้วะเนี่ยตรงนี้มันคือที่ไหนวะ
อุ้ยมุดท่อ
อุ้ย
เดี๋ยว ไปกันก่อนเลยเพื่อนๆไอเทมก็รีบไป
ทำไมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวมันบังอะเดี๋ยวกันหลังให้เดี๋ยวกันหลังให้
<laughs> โอ้โหท่อแค่นี้ไอ้ป๊อกโอ้มึงดูมึงดิ
ผมว่าผมนึกถึง The Forest เลยอะฉากเนี้ย
ทำไมอ่ะเออว่าเหมือน The Forest เลยอ่ะ
อ๋อ
มัน
เออ
ห้องแลบ
มีห้องทดลองอุ้ยชัดเลยมาร์ค The Forest
<laughs> ชัดเลย
นี่มันเกมผีหรืออะไรวะเนี่ย
Project Nightmare First Version Bio Doll เป็นตุ๊กตา Bio อาวุธชีวภาพ ตัวสูง
อืม
มีผิวที่สีผิวที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็ควบคุมไม่ได้ High Unstable Aggressive ด้วยตลอดเวลา โมโหตลอดเวลา มันกำลังสร้างอาวุธ
โอ้แสดงว่ามันเป็นหุ่นตุ๊กตายางใช่ไหมไอตัวผู้หญิงนั่นน่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่
เป็นหุ่น AI ที่แบบคอยหลอกหลอน
อุ๊ยข้างในมีอะไรไม่รู้
เขียวเขียวสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมคางตั้งเอ้า
มันกดอะไรไม่ได้อ่ะมัน
อืม มันไม่มีไฟ
ตัวนี้มันเป็นกระจกใช่
ไม่ได้ฮะไปทางอื่นสิเทมฝั่งนี้เทม
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยเฮ้ยมันมีรูให้หลบนะป๊อก
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
แปลกๆนะ
ไม่มี
แปลกๆนะมีรูให้หลบเนี่ยแปลกๆนะ
น้องอาจจะอยู่ในท่ออะไรนะ
เออไม่
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ตัวทดลองตัวที่สอง เป็นตัวทดลองที่ใส่ชุด
สี่เหลี่ยมแดง
เดสด้วยแล้วก็เป็นเวอร์ชั่นที่ยัง
สี่เหลี่ยมแดง
แล้วก็มีคีย์การ์ด
ที่ stable ขึ้นมานิดนึงแล้วก็มีความคิดนึกคิดเป็นของตัวเองด้วยตัวนี้
คีย์การ์ด ตัวนี้มีจิตใจเหรอแสดงว่าเราด่า
ใช่
มันได้ดิ
เดี๋ยวเงามันคุ้นๆไหม
ก็อี
ไอตัวแรกปะ
เหมือนไอ้ตัวที่มัน
ตัวผู้หญิงอ่ะ
วิ่งไล่เราตอนเราซ่อมรถอ่ะ
แดงสี่เหลี่ยมเขียวข้าวหลามตุด
ข้าวหลามตัดไปเอาคีย์การ์ดไปเปิดห้องด้านหน้ากันนะครับ
เซอร์ yes sir รูปตูด
เปิดได้ โอ้โหอะไรวะเนี่ย
นี่อะไรอ่ะ
แล้วก็ฟ้าข้าวหลามตัด
เฮ้ยมี ตุ่มให้กดด้วยน่าจะเป็นเปิดไฟ
If you hallucinatory,
นี่ไงไฟติดแล้ว
unfortunately, there is a syringe allowing you to remedy this.
ถ้าเกิดนายได้ยินเสียงนี้แสดงว่านายเนี่ยได้รับเชื้อ Project Nightmare ไปแล้วมันจะมีเข็มฉีดยาอยู่เข็มหนึ่งในห้องเก็บของ
โอ้
อะ
ระวังด้วยยาตัวนั้นนะมันยังไม่เสถียรแต่มันอาจจะช่วยนายได้ว่าอย่างนั้น
เฮ้ย
เอาไงดีไอเทม
เพราะว่ามันมีปีศาจ Project Nightmare ที่
อ๋อ ไอ
เรามีสามคนใครจะฉีด
มัน ฝังอยู่ในตัวเราอยู่
เรามีสามคนใครจะฉีด
อุ้ยมัน
อุ้ยมันฝั่งตรงข้ามตึงนัว
โอ้ย
เนี่ย
ตึงตึงนัว
ตึงนัว
ไม่เป็นไรอ่ะมันยังเขียวไม่ครบ
เนี่ย มันกำลังจะเดินมาเนี่ย
เนว
มันเดี๋ยวมันได้ไหมอ๋
มันได้ไหมไม่ได้
โอ้ตึงนี้ตึงแนวตึง
อนี่ไงใช่เลยเดินไม่ได้ก็บ้าเลย <laughs> มันจะไม่ดักไหมมันมีสติปัญญาไม่ใช่หรอ
มันเร็วจริง มันเร็วจริง มันเร็วจริง
มันไม่มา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 มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
จำได้ไหมอ่ะสี่เหลี่ยมสีฟ้ากูจำได้แค่นี้แหละ
จำได้แต่ป๊อกยังไม่
มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วมันก็เร็ว
ไอ้ป๊อปดู
สีเหลือง
เร็วเร็ว
ให้ป๊อ
ป๊อกยังไม่
เร็วเร็วเร็ว
ปมาเดินกลับมาป๊อปมาเดินกลับ
สีเหลือง
เร็ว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 
มา มาเดินกลับมาแต่มันไม่เลี้ยวเดินผ่านประตูไปมันผ่านประตูไปมันผ่านประตูไปเร็วเร็วเร็วป๊อกเร็ว
เฮ้ยมัน เข้าห้องไปมันเข้าห้องไป
สีเหลืองใครเจอสีเหลืองบ้างป๊อกไม่เจอนะ
ไม่เจอเลยโยกไปก่อนได้ไหมสุ่มสุ่ม
อ่ะสีฟ้าน่ะถูกสีฟ้าน่ะถูกแต่สีแดงอ่ะไม่รู้หรือเปล่าเหมือนมันจะมานะ
สีแดงถูกนี่ไงได้แล้วไป
ไปแล้ว
มันมามันเลี้ยวมันเลี้ยวเอ้ากูล่ะ
โอ้โหเดียวเขาเฮ้ย
error error
ป๊อกหยิบเข็มมาแล้วอ่ะ
ให้วางระเบิดวางระเบิดที่ห้องทดลอง
มันเข้าไปแล้วมันเข้าไปในห้องแล้ว
มาร์ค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 
มันไม่เข้าอ่ะมันไม่เข้า
เข้ามาดิปาระเบิดนะพีชีพนะพีชีพนะ
เชื่อรอกูด้วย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 มาแล้วมาแล้ว
วางระเบิดวางระเบิดวางระเบิดวาง
พีชีพนะ
วางยังวางยังวางยัง
ระเบิด
เอายังไงอ่ะ
ห้องหน้าเป็นสีฟ้าๆหน่อยไหมสีฟ้า
อ๋อมันเอาต้องเอาระเบิดตรงนี้หรอไปโอ้โหโอ้โห
ก็อยากคนไปเยอะๆ
ใช่ใช่ใช่
มันจะอยู่ข้างนอกนะมันอยู่ข้างนอกนะ
อยากคนไปเยอะๆเพื่อน
ไม่อยู่แล้ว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 
ไป ไปปลอดโปร่ง ปลอดโปร่ง
แยกย้ายกันนะแยก
วางหนึ่งวางหนึ่งวางหนึ่ง
ไม่มันวางตรงไหนบ้าง
นี่ไง
หรือ
สีฟ้า
มันมีสี
ว่ามัน
ไงสีฟ้า
ฟ้าๆให้ดูอยู่
ไม่เห็นฟ้าไหน
เออ
ไอ้เหี้ย
ฟ้า
ใครเจอใครเจอ
วางสอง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 
โอ้ยเข้าไม่ได้
ฟ้าไหนไม่มี
วางสอง
ไม่มีฟ้าให้วางแล้วไปไอเทมไป
ไปแล้วไปแล้ว
เออ
มันอยู่ด้านหน้านั่นนะมันอยู่ด้านหน้านั่นนะ
เราต้องกลับไปวางที่เดิมปะ
ไอ้หมามันอยู่ฝั่งนั้นไหมต้องกลับไปเอาระเบิดโอ้โห
อ๋อ
ผีมันเฝ้าห้องระเบิดนะ
อ๋อปอกเก็ตแล้วปอกกันแล้ว ปอกไม่เห็นสักอันเลย
ผีไปทางป๊อกปักปักปัก ไอ้บางดีวะ วิ่งอย่างไวเลยอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ปอกเหรอ
เรียบร้อยวิ่งโคตรไว
ไม่ปอกไม่เห็นสีฟ้าสักอันเลยดูดิมีใครเห็นเหมือนปอกไหมอ่ะ
ป๊อก ป๊อกบักก็เปล่า
ป๊อกลองไปโดนมันย่ำคอทีหนึ่งก่อน
ไปละโคลาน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 ป๊อกป๊อกเนี่ยในห้องนี้ตรงข้ามกำแพงอ่ะอันนึง
ปอกตรงนี้ต้องข้ามแบงกันหนึ่งโอเค
โอเคแต่เหมือนมันมานะ
เรียบร้อย
โอเค เสร็จออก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 
ออกทางไหนออกทางไหนไปกัน
ทางเดินโปเตโต้
จะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้ว
มุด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 เอาตรงนี้ไม่รู้มุด
มันตามมาเหรอไอ้ปัก
ไม่ตาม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 
ไปตามไปต่อ
ตามตามกำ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 โอ้โห เอากันเลยเหรอ เออหนีไป
เรียบร้อย
พวกเราหมุนแล้วเอ้ย
เฮ้ยมีใครเป็นระเบิดอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาไม่ทัน
จะไปไหนอ่ะ
จะทำอะไร
คิดเหรอว่าฉันจะปล่อยให้นายไปอ่ะ
เรากำลัง ติดเชื้อ
อย่าบอกนะว่าเราต้องการเหรอ
ฉันเกือบจะลืมเรื่องฉันไปแล้วนะ มันเศร้ามากเลย ฉันจะทำได้เยอะเลย เออ
ระเบิด
อะไรอ่ะ
ตุย ตุยคาตึก
เรายังออกไม่ได้เลย
ระเบิดไงเมื่อกี้ที่เราวางไง
คุยไหม
เราติดเชื้อด้วยไง
เรากำลังจะกลายร่างกลายเป็น impostor
แบบวีนอมบอก
อะ
ไหนดูดิมีใครเป็นอะไรหรือเปล่าตัวเขียวไหม
อาจจะ
ไม่เขียวนะ
เป็นเวนอมก็ได้นะ
ตาแดงหรือเปล่า
มาร์คไม่มาร์คดูเล็บดิเล็บตัดไหมต้องตัดไหมเล็บยาวไหม โอเคยังไม่กลายร่างกันปลอดภัยปลอดภัย
ยังปลอดภัยไป ดำน้ำแก้วเหรอ
เมื่อกี้กูกระบอกขึ้นมาบอกเมื่อกี้กูกระบอกขึ้นมา
โอ้ยอยู่ในน้ำพูดไม่ได้
โอเคมันบุ้มบุ๋มได้ไง
ไม่ได้โอเค
อ่ะแล้วอันนี้มัน
ปลอดโปร่งปลอดโปร่งอยู่
อุ้ย
อุ้ยแปลว่าเราก็กั้นหายใจ10 วิพอได้อยู่ ปาไปตู่
ว่าแต่เรามาตรงไหนอีกแล้ววะเนี่ย เมื่อกี้นี่เรายังไม่รอดอีกเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะ อ๋อเราดำน้ำกลับพื้นท่อ
อ๋อทางกลับไงเมื่อกี้ แล้วกูมานี่
อ้าว
แล้วมา
ได้ไง อ๋อเราได้มาแล้วไง
อ๋อนี่ไงฉีดยา
เราได้มาแล้ว
ซึบ
ฉี่เรียง
เอาอ่ะเฮ้ย
แล้วกูมาไหนอีกแล้ว
อยากจะต่อต้านฉันเหรอ ในที่สุดเราก็จะได้เจอกัน
คืออะไรอ่ะเราฉีดปุ๊บเราไปโลกวิญญาณเลยเหรอ จบ chapter 2 chapter นี้ดีเหรอ
ยังไม่โดนผีจึ้งหน้าเลยนะ
Baby, cause you baby, cause you baby crazy, I go crazy, why you leave me? โอ้ก็ทำให้เธอมาทำแบบนี้